ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงอาชีพที่กำลังจะหายไป即将消失的职业แล้วก็未来的职业อาชีพในอนาคตที่กำลังจะมีขึ้นอาชีพอย่างผมเนี่ย จะหายไปไหม เขาสามารถที่จะทำเสียงได้เหมือนครูพี่ป๊อปเลยอะ
Wow.
แล้วหุ่นเนี่ยทำออกมาหล่อผมอีก
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
นี่คือรายการสอนภาษาโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็น รายการเล่าเรื่องจีนและสอนภาษาพูดคุยสบายๆผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการและผมครูพี่ป๊อปณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับตอนเด็กๆมีคนเคยถามน้องๆไหมครับตอนนี้ก็น่าจะยังเด็กนะฮะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าตอนที่ผม ยังเด็กๆนะฮะแต่ตอนนี้ผมเพิ่งจะเป็นหนุ่มได้ไม่นานก็เลยยังจำได้ ตอนที่ผมเด็กเนี่ยมักจะมีผู้ใหญ่ถามผมว่า ผู้ใหญ่นี่คืออายุมากกว่าผมเยอะเลยนะผมนี่ยังถือว่าวัยรุ่นอยู่ น้องป๊อปน้องป๊อป โตขึ้นมาอยากเป็นอะไรอะลูก นะนี่เขากำลังพูดถึงอะไรรู้ไหมฮะ 未来未来คืออนาคตเราจะต้องมีอะไรครับ职业职业คืออาชีพในสมัยผมเนี่ยมีอยู่2อาชีพเลย ที่เด็กๆเรียกได้ว่าเฉียนกัวเลยเอาเหมาเอาทั้งประเทศเลยอยากเป็นมากเลยหนึ่งคืออะไรรู้ไหม ลองทายดูสิ หมอ医生สองคือกงเฉิงซือ วิศวกร นักการเมืองเหรอไม่ได้เป็นอาชีพที่ผู้ปกครองสนับสนุนเท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ วิศวกรกับหมอเนี่ยในสมัยผมเนี่ยเป็นอาชีพยอดฮิตเลยถ้าหากว่าจะ entrance เข้ามหาวิทยาลัยสมัยนี้เขายังใช้คำว่า entrance ไหมน้องรู้จักคำว่า entrance ไหมรู้จักนะคือจากเด็กมัธยมใช่ไหมฮะชง high school คนที่อยากจะเข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยก็มีน้อยลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำไปผมจะมาเล่าให้ฟังถึงอาชีพที่กำลังจะหายไป即将消失的职业แล้วก็未来的职业อาชีพในอนาคตที่กำลังจะมีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับโลกเราทุกวันนี้เนี่ยอะไรที่พัฒนาไปเร็วที่สุด เทคโนโลยีนะฮะมองใคร มองจีนสิครับ หลังจากที่ท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงขึ้นมาในปี 2012 สีจู่สีคือท่านประธานสีเสนอคำพูดขึ้นมาหนึ่งคำนะซึ่งถือได้ว่าเป็น指导思想思想คือแนวความคิด指导คือที่ชี้นำให้ทั้งประเทศเนี่ยดำเนินนโยบายอย่างไรนั่นก็คือคำว่า Chinese Dream หรือจงกัวเมิ่งนี่เองก็คือทำให้คนจีนเนี่ยมีความฝันขึ้นมาอีกครั้งโดยมีอุดมการณ์อันหนักแน่นก็คือ让中国民族繁荣复兴ทำให้ประชาชนจีน繁荣ก็คือมั่งคั่งฟู่ซิงคือกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะฮะนั่นคือคำว่าฟู่ซิงเปรียบได้กับยุคเรเนซองส์ของจีนนี่เองพอผมพูดถึงคำว่าเรเนซองส์เนี่ยก็คือยุคฟื้นฟูศิลปะวิทยาการหลังจากที่จีนเนี่ยปิดประเทศแล้วก็ล้าหลังมานานถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยนะครับคนจีนก็จะภาคภูมิใจในเรื่องของ四大名著สี่สุดยอดวรรณกรรมนะก็จะมี三国演义西游记红楼梦水浒传แต่เทปนี้เราจะมาพูดถึง四大发明สี่สุดยอดสิ่งประดิษฐ์เช่น火药造纸术印刷术指南针แต่ทุกวันนี้เราไม่ได้พูดเรื่องนั้นแล้วนะครับ2025 2025中国国务院总理李克强提出中国制造政策นายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงก็ได้เสนอเรียกว่านโยบายใช้คำว่า政策ว่าในปี 2025 เนี่ยนะฮะเราจะมุ่งเน้นไปที่คำว่า Made in China นั่นก็คือ中国制造พอผมพูดคำว่า中国制造หรือ Made in China รู้สึกอย่างไร ลองคิดดูให้ดีนะครับ เมื่อ 10 ปีก่อน Made in China ก็เฉยๆอ่ะงั้นๆเมื่อ 20 ปีก่อน Made in China โอ้โห เป็นของแบบถูกๆอ่ะกิ๊กก๊อกอ่ะกากากอ่ะกะโหลกกะลา เมื่อ 30 ปีก่อน โอ้โห ไม่อยากใช้เลยอ่ะถ้าเห็นคำว่า Made in China ปุ๊บอะคือแบบมัน โอ้ ไม่อยากจะเซฟปัจจุบันนี้ Made in China 华为、小米、OPPO、vivo、阿里巴巴、高铁、动车、飞机、航空母舰 เรือบรรทุกเครื่องบิน นี่คือสิ่งที่ประเทศจีนนั้นกลายเป็นผู้นำในการผลิตของโลกใบนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่โอ้ยี่ห้อชั้นนำทางเทคโนโลยีของโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ การันตีด้วยจำนวนประชากรอันดับหนึ่งของโลก รวมไปถึงเทคโนโลยีทางการทหาร คือประเทศที่ผลิตเรือบรรทุกเครื่องบินได้เนี่ยจะต้องเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการทหารเท่านั้นเลยนะฮะเรือดำน้ำก็ผลิตได้นะครับจะซื้อ 2 แถม 1 ก็ยังได้นะฮะถ้าหากว่ารัฐบาลประเทศไหนอยากจะซื้อก็ติดต่อไปนะครับจะใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งสั่งไปก่อนนะฮะแล้วเรื่องงบประมาณค่อยมาว่ากัน และตอนนี้เนี่ยพวกเรานะครับคำว่าพวกเราในที่นี้ไม่ใช่แค่คนไทยอย่างเดียวนะทั้งโลกเลยนะกำลังเดินมุ่งหน้าไปสู่2025年中国制造หรือว่า Made in China ด้วยกัน เห็นไหมฮะว่าความรู้สึกตั้งแต่เมื่อหลายพันปีก่อนจนกระทั่งหลายสิบปีนี้ และในอนาคตเนี่ยคำว่า Made in China จะเปลี่ยนไปเยอะเลย แล้วคำว่า Made in Thailand ล่ะครับไทกัว制造 Made in Thailand แดนดินไทยเราอยู่
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บสังโจรเก่าเรามีแต่ของ
เรามีแต่ของดีๆ รู้จักไหม Made in Thailand เนี่ยเคยได้ยินไหมน้องๆเคยได้ยินไหม ก็ต้องเคยได้ยินนะสมัยก่อนจนทุกวันนี้เนี่ยความรู้สึกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปนะคนไทยเราเป็นคนที่ เสมอต้นเสมอปลาย ยังไม่ ทีนี้เรามาไล่กันนะว่า อาชีพในอนาคตของจีนนะครับ เช่นในปี2025เนี่ยจะมีอะไรบ้าง จีนนี่จะโฟกัสไปที่ 4 เรื่องด้วยกัน นั่นก็คือ AI Artificial Intelligence 人工智能人工นี่ก็คือนะทำงานเหมือนมนุษย์ 智能คืออัจฉริยะ คือเป็นเหมือนกับมนุษย์อัจฉริยะ แค่มีคำว่าเหมือนเนี่ยแสดงว่าไอ้นี่ไม่ใช่มนุษย์ละนะฮะหนึ่งคือด้าน AI สองคือด้าน Big Data นะครับ Data นี่คือรวบรวมข้อมูลนะครับ Big Data ก็คือเยอะมากนะฮะ大数据ทุกอย่างที่ท่านทำทุกอย่างที่ท่าน search ทุกที่ที่ท่านไป จะถูกเก็บรวบรวมข้อมูลไว้นะครับ เช่นท่านเปิด Google Map ปุ๊บเนี่ยไอ้นี่จะถูก record ไว้เป็น大数据แล้ว ท่านซื้อตั๋วรถไฟซื้อตั๋วเครื่องบินเดินทางเข้าออกที่ไหน เวลาอะไร พวกนี้จะเป็น Big Data ทั้งหมดก็เรียกว่า大数据แล้วก็จะเอา大数据นี่มาคิดคำนวณ ต่อไปจาก大数据แล้วก็ระบบ Cloud Computing เขาเรียกว่า云计算นะฮะ Computing หรือว่า Calculating เราเอาระบบพวกนี้ทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมาประติดประต่อกัน ไม่ว่าจะเป็น Big Data จะเป็น AI จะเป็น Cloud มาต่อกันปุ๊บเขาเรียกว่าสรรพสิ่งทุกอย่างบนโลกมาต่อกัน Internet of Things 万物互联万นี่คือหมื่น 物คือสรรพสิ่ง万物ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเลย เอามา互联 connect กัน แล้วก็เกิดเป็นอาชีพที่เขาเรียกว่าเอาวิศวกรเข้ามาผนวก เมื่อก่อนเนี้ยนะครับ วิศวกรจะแบ่งออกเป็นอะไร เป็นโยธา เป็นเครื่องกล เป็นคอมพิวเตอร์ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่นะ แต่ว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะเป็น万物互联工程师กับวิศวกร Internet of Things 人工智能工程师ก็คือวิศวกร AI คุณก็แค่บวกคำว่าวิศวกรเข้าไป จะสังเกตได้ว่ามันเป็นคำศัพท์ที่แบบ รุ่นผมเนี่ยอายุประมาณ 25 เนี่ยนะฮะเติบโตขึ้นมาไม่รู้จักพวกนี้เลยนะ แต่ว่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่ตอนนี้ยังอยู่ในโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยคือเกิดมาเนี่ยก็จับโทรศัพท์มือถือแล้วเกิดมากับคอมพิวเตอร์แล้วอ่ะ มันจะไม่ทำให้อาชีพในอดีตหายไปได้ยังไงเล่า นะอาชีพในอดีตเช่นอะไรฮะปัจจุบันนี้ก็ยังมีแต่ว่าจีเจียงเฉียวสือแต่ว่ากำลังจะหายไปเช่นอาชีพที่ไม่ต้องใช้ทักษะมากอาชีพที่ใช้แรงงานพูดง่ายๆคือค่อนข้างที่จะอูเหลียวหรือว่าน่าเบื่อสักเล็กน้อยเช่น นักบัญชี 会计师 ทำไมถึงไม่ต้องมีบัญชีเพราะว่าระบบเงินเนี่ย cash flow เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินสดเป็น无现金程式ละเมื่อก่อนนี้เราใช้เซียนจีนกันใช่ไหมเงินสดใช่ไหม ต้องมีคนนั่งนับไง คนนั่งนับเงินก็ไม่มีแล้วนะเพราะว่ากระแสเงินสดจะลดลงเรื่อยๆกระแสเงินสดบนโลกใบนี้หายไปไหนหายไปเป็นกระแสเงินดิจิทัล นะเพราะฉะนั้นก็คือสามารถใช้คอมพิวเตอร์คำนวณได้เลยลามไปถึงคนขับรถทุกวันนี้เนี่ยคนขับแท็กซี่ก็เริ่มหากินลำบากแล้วเพราะว่าอะไรครับเริ่มจะมีแนวทางเศรษฐกิจใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น Grab ในเมืองจีนก็จะเป็นตีตีอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยชูจูเธอซือจีก็จะลำบากซือจีคือคนขับรถ นะฮะยิ่งในอนาคตเนี่ยจะเป็น Grab Uber หรืออะไรก็ตามอาจจะลำบากด้วยก็ได้เพราะว่า รถสามารถที่จะขับเองได้เป็นเขาเรียกว่า autonomous เขาเรียกว่า无人驾驶汽车คือไม่จำเป็นที่จะต้องมีคน驾驶ผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ย电台主播电视主播คิดว่า อาชีพอย่างผมเนี่ย จะหายไปไหม หายสิครับ เขาสามารถที่จะทำเสียงได้เหมือนครูพี่ป๊อปเลยอะ เพราะอะไรฮะเขาเก็บ
Wow.
Big Data จากเสียงของผม ผมพูดทุกคำเนี่ยเอาไปซ้อนกันเอาไปเก็บรวบรวมข้อมูลประมวลผล แล้วก็ผลิตเสียงออกมาใหม่คือจะให้ผมพูดอะไรก็ได้น้ำเสียงอะไรก็ได้ให้เหมือนกับครูพี่ป๊อปเป๊ะเลย แล้วหุ่นเนี่ยทำออกมา รอผมอีก แล้วผมจะไม่หายไปได้ไงอาชีพนี้ก็อาจจะหายไปในอนาคตเช่นกันทุกวันนี้ผู้ประกาศข่าวในจีน หลายช่อง เริ่มไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มนุษย์แล้วกรรมการ สายพัน สายพันคือกรรมการที่ทุกๆเกมกีฬาเนี่ยจำเป็นจะต้องมี ทุกวันนี้เนี่ย เราอาจจะไม่ต้องการกรรมการที่มีฝีมือมากมายเท่าไหร่นะเพราะว่าเรามีเทคโนโลยี VR Virtual Reality ซึ่งสามารถที่จะทำให้เราตรวจสอบได้แม่นยำยิ่งขึ้นเช่นเมื่อก่อนนี้นักฟุตบอลยิงเข้าไม่เข้าล้ำเส้นหรือเปล่าออกตอนไหนฟาวไหม ต้องใช้กรรมการหลายคนในการช่วยกันดูเพราะอะไร กรรมการคนหนึ่งในมองจากมุมหนึ่งอีกคนหนึ่งมองจากอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคนคนเดียวไม่สามารถที่จะมองได้ทุกมุมถูกไหม แต่ทุกวันนี้เนี่ยกล้องเต็มสนามล้อมรอบสนามเลย360องศาเพื่ออะไรครับ นำมาประมวลผลใหม่ไง เห็นได้ชัดทุกฝีก้าวเลยเพราะนั้นกรรมการสายตาแหลมคมก็อาจจะไม่จำเป็นอีกต่อไปพนักงานรับโทรศัพท์ ทุกวันนี้นี่ผมจะคุยโทรศัพท์กับ call center เนี่ยปกติก็ไม่ได้คุยกับมนุษย์อยู่แล้วนะครับหายากมากเลยนะฮะชอบมีมนุษย์โทรหาผมแต่เวลาผมโทรไปไม่เคยเจอมนุษย์เลย ต้องคุยกับจี้ชี่เหรินตลอดปรากฏว่าผมไม่ชอบคุยกับหุ่นยนต์เนี่ย แล้วผมก็ กด0กด1กด0กด1กด3กดผิดเรียบร้อยเริ่มใหม่หมด ต้องโทรใหม่อีกรอบหนึ่งสรุปตรงนี้เลยแล้วกัน เวลาคุณโทรศัพท์ไปเนี่ยคุณอยากจะคุยกับคน你要跟人เนี่ย人说话还是หรือว่า跟机器人说话หรือว่าคุยกับหุ่นยนต์ผมเชื่อนะคำตอบของคน 99.99% ต้องการคุยกับคนแต่ว่าเทคโนโลยีทุกวันนี้ทำให้ผู้ประกอบการต้องการที่จะหาความสบายหาความสะดวกด้วยการเอาคนออกไปลดต้นทุนถูกไหมแล้วก็เอาหุ่นยนต์มาคุยแทนมันจะมีหลายอาชีพที่หายไปนะแต่บางอาชีพก็ควรจะต้องคงอยู่ไว้เช่น ครูสอนภาษาอย่างเงี้ยนะฮะก็อย่าเพิ่งหายไปเลยนะเช่นเหล่าซือนะครับเพราะว่านอกจากผมจะสอนภาษาแล้วเนี่ยจะสอนอะไรครับ怎么做人คือสอนวิธีการใช้ชีวิต หัวฝา กฎแห่งการใช้ชีวิตการเป็นมนุษย์จะเป็นคนดีได้ยังไงผมว่านี่คือหน้าที่สำคัญของครูแหละนี่คือการสื่อสารระหว่าง มนุษย์กับมนุษย์今天的节目到此结束，下周同一时间不见不散，不死不休。สำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ จีนจำเป็นกับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับหมดลงแล้วนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ